ครับ ผมก็ติดตามข่าวพยายามจะอัปเดตสถานการณ์การข่าวนะครับ ดูข่าวไปดูข่าวมาก็ เช็คข่าว เอ๊ะมันยังไงช่องอานม้าเนี่ย เราเสียช่องอานม้าไปด้วยใช่ไหม เสียปราสาทตาควายไปด้วยใช่ไหม สรุปแล้ว สิบเอ็ด จุดเนี่ย เรายึดได้คืนทั้งหมดหรือเปล่ามันก็งงๆนะครับ ทาง โฆษกของกองทัพบกก็ชี้แจงมาว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้งช่องอานม้าทั้งปราสาทตาควายเรายังยึดได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ยังยึดได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ <coughs> สรุปเรายึดพื้นที่ ได้คืน มากกว่าเดิม มากกว่าเดิมนะครับมากกว่าเดิมนะครับเดิมเรา โดนเขารุกมาเยอะนะครับเราขับไล่มันออกไปขับไล่เขมรออกไปแต่ว่า ยังไม่ยึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันไปงงกับข่าวที่เขมรพา ทูตต่างชาติไปดูตรงช่องอานม้าอ้าวถ้าเรายึดได้แล้วทำไม เขมรมันนำพวกทูตต่างชาติ ไปตรงช่องอานม้าได้อะนะครับก็สรุปว่ายังยึดไม่เด็ดขาดน่าจะแบบเดียวกันกับ ตรงปราสาทตาควายนะฮะแต่ภูมะเขือเนี่ยเรายึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับไปปักธงชาติเขาไว้แล้วนะครับ มันก็เป็นปัญหากลับมา เหมือนเดิมอีกแหละครับนะฮะ คงเป็นปัญหากลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ต้องเข้าสู่เงื่อนไขการเจรจานะครับมันของเราเนี่ยมัน คือรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลเนี่ย ไม่อยากให้มีการปะทะไม่อยากให้มีการรบนะครับ แล้วก็สั่งห้าม นะครับสั่งห้ามไม่ให้ปะทะให้ถอยกำลังออกมาก่อน นะครับ ให้สั่งเฮ้ยอย่าไปปะทะคุณถอยออกมาก่อนดูก่อนเดี๋ยวเราเรียกร้องเดี๋ยวเราประท้วงนะครับ แต่บังเอิญตัวแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยไม่ยอมนะครับไม่ยอม ก็ต้องป้องกันตัวนะครับมันเลยปะทะกันรบกันได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็แล้วแต่นโยบายของรัฐบาลนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยแม้จะประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยตัวทหารมีอำนาจก็จริงนะครับแต่ผู้บังคับบัญชาของทหารเนี่ยก็คือรัฐมนตรี กลาโหมนะครับรัฐมนตรีกลาโหมหรือนายกรัฐมนตรีนะครับ ท <coughs> หารก็ต้องฟังคำสั่ง ในทางกลับกัน ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งว่า ลุยแม่งไป ลุยไปมันเสือกรังแกเราก่อนลุยไปฟาดมันให้ราบโอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะลุยกันทะลุปุโปร่งแล้วเพราะว่า เราได้เปรียบ ได้เปรียบ ทางอาวุธยุทโธภัณฑ์ ได้เปรียบ ตรงเอาเครื่องบินไปบอมก่อน เอาปืนใหญ่เข้าไป แล้วทหารราบบุกเข้าไป แต่นี่มันจริงๆเลย นะฮะ มัน อีหลักอีเหลือนะฮะ อีหลักอีเหลือ นะครับ ข้อเท็จจริงตัวแม่ทัพภาคสองก็ ไม่กล้าออกมาพูดด้วยวินัยของทหารนะครับ ท่านแม่ทัพภาคสองก็เหลือเวลาอีก ไม่กี่วันไม่ถึงหกสิบวันจะเกษียณแล้วนะฮะ น่าจะ ออกพูดข้อเท็จจริงเลยครับว่า เรื่องมันเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร นะครับ เพราะก่อนจะมีการปะทะก่อนจะมีการรบท่านแม่ทัพภาคสองท่านก็มีความมั่นใจว่าสามวันเราจบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ แต่นี่ปะทะกันไปรบกันไปห้าวันแล้ว เครื่องบินรบผู้บัญชาการทหารอากาศต้องขอบคุณมากนะ งานนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศ ทำได้ประทับใจมากนะครับทำได้ประทับใจมากนะครับ สนับสนุนกำลังของทางทหารบกได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะไปทิ้งจุดไหนจะไปบอมจุดไหนมันต้องรอให้ทหารบกเขาชี้เป้าก่อนขอกำลังสนับสนุนเข้ามานะฮะ ผมยังไม่เคลียร์จริงๆนะครับว่า ตรงช่องอานม้า กับปราสาทตาควายเนี่ย มันอย่างไรกันแน่นะฮะเดี๋ยวถ้าชัดเจนแล้วก็จะมาแจ้งให้ ชาวบ้านอย่างพวกเราที่อยู่แนวหลังเนี่ยทราบนะครับว่าข้อเท็จจริงมันอย่างไรนะครับเห็นบอกว่าตรงช่องอานม้าเนี่ย จะมีการจัดให้มีการลาดตระเวนร่วม ระหว่างไทยกับเขมรโดยไม่พกพาอาวุธโดยไม่ติดอาวุธประจำกายไป <coughs> ก็ทำเหมือนปราสาทตาเมือนทมนะฮะ ตรงปราสาทตาเมือนทมนั่นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเราล้อมรั้วไปแล้วนะครับ ปักธงชาติไทยไปแล้วล้อมรั้วไปแล้วนะครับ เขมรจะขึ้นมาต่อไปต้องขออนุญาต แต่ผมก็กลัวว่าเขมรตรงปราสาทตาควายครับ เราจะขึ้นไปจะต้องไปขออนุญาตมัน นะครับ จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องรอครับรอผลการเจรจาวันที่เจ็ดนะฮะ ต่อไปถ้ามันปะทะกันเนี่ยสั่งให้ลุยไปเลยครับ เราไม่ได้ผิดกฎบัตรสหประชาชาติไม่ได้ผิดกฎของ ทั่วโลกเลย เพราะเขารุกรานเราก่อนมาโจมตีโรงพยาบาล โจมตีประชาชนเราก่อนเราต้องป้องกันนะฮะ ผมก็เข้าใจทางรัฐบาลนะไม่มีรัฐบาลไหนที่อยากจะประกาศภาวะสงครามกับ ประเทศอื่นฮะเข้าใจผมเข้าใจบริบทของแต่ละท่านดีนะครับ และเขมรแม่เล่นนอกเกมครับพื้นที่ตรงไหนที่มันเดินเข้ามามันวางกับระเบิดแหลกลานไปเลยไม่เห็น ทั่วโลกจะไปลงโทษเขมรได้เลย เราเป็นฝ่ายถูกสุภาพบุรุษแต่แขนขาดขาขาดนะครับ แขนขาดขาขาด ยังไงก็ออกมาแถลงมันให้ชัดๆไปเลยครับมาเนี่ยแล้วไม่ต้องไปเกรงใจมันแล้วครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะ รัฐบาลเองก็ไม่ต้องไปเกรงใจแล้วครับ พูดให้ชัดเจนเลย ไอ้ฮุนเซนมันก็ไม่เอาแล้วครับฮุนเซนมันไม่คบกับไทยแล้วนะครับมันตัด สัมพันธ์ไปแล้วนะครับมันมีแต่จะแช่งให้รัฐบาลไทยเนี่ยชิบหายไป นะครับให้หมดอำนาจไปนะครับ มันทำรั้วยังไม่ได้มันยังไม่แบ่งเขตแดนกันชัดเจนนะต่างคนต่างอ้างสิทธิ์ครับ มันก็ต้องตรึงกำลังทหารกันเข้าไว้แบบนี้ ความเห็นผมนะครับต้องตรึงกำลังทหารกันเข้าไว้แบบนี้นะครับ แต่ช่วงระหว่างพักยกเนี่ย ผมว่าระดมครับ ประเทศไทยมีศักยภาพ อะไรทำถนนเราไม่ได้เสริมกำลังทหารนะ แต่เราทำถนนที่จะส่งกำลังบำรุงเข้าไปฐานต่างๆโดยอ้างว่า เพื่อจะลำเลียงคนเจ็บ เพื่อจะลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บจาก การไปบัติหน้าที่ออกมา โรงพยาบาลได้รวดเร็วก็ทำทางไปเลยครับตัดทางเข้าไปเลยจุดไหนฐานไหนที่มันยังไม่มีทาง งบประมาณก็ รัฐบาลจัดสรรไปหน่อยเถอะ นะครับใช้ทหารช่างเอาผู้รับเหมา ระดมกันไปผมว่า ศักยภาพคนไทยเนี่ยทำไม่กี่วันก็จบหมดครับ ทำถนนเข้าไปตัดถนนเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับจะถอยจะบุกมันก็เร็ว นะครับจะถอยจะบุกก็เร็ว แต่ถ้า ถ้าปะทะกันอีกแล้วก็ไปบอกว่า มึงอย่ายิงอย่างเงี้ยนะเช่นผมกำลังจะบุกนะครับกำลังจะบุกและนายโทรมาสั่งว่ามึงอย่ายิงนะครับมึงอย่ายิงมึงอย่าบุกไปนะถอยมาก่อน มันก็แย่นะถอยมาให้เขายิงเราฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยมันก็แย่ครับมันก็แย่ นะครับมันก็แย่ เราไม่รู้หรอกครับแต่ว่าทหารถ้าจำเป็นต้องตัดสินใจทำอะไรให้เด็ดขาดก็ต้องทำไปนะครับ ถ้ายามมีศึกสงครามนะฮะใครห้ามก็ท่านก็ต้องจัดการคนห้ามซะให้เรียบร้อยไปก่อน นะฮะจัดการคนห้าม พูดคุยกันว่าทำไมท่านห้าม นะครับทุกคนมีเหตุผลไง คนที่ไม่เคยรบกับคนจะต้องรบและต้องไปเสี่ยงชีวิตมันความเห็นจะแตกต่างกันต้องคุยกันนะครับ ถ้าเขาห้าม สมมติผู้มีอำนาจเขาห้ามจริงเนี่ยผู้มีอำนาจเหนือทหารเนี่ยครับมันก็จะมี รัฐมนตรี กลาโหมกันนายกรัฐมนตรี ที่จะห้ามได้แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นท่านไหนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นท่านไหนนะครับแต่ดูอาการของ ตัวรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้ว ไม่น่า <coughs> พอเห็นท่านให้สัมภาษณ์แล้วมึงยิงมากูก็ยิงไปมึงตุยก็ตุยไป นะครับแม้แต่การรักษาพยาบาลนะฮะ แต่ผมขอบคุณพี่น้องทหารนะครับ ท่านทำหน้าที่ท่านได้ดีที่สุดแล้ว ท่านต้องไปสูญเสียชีวิตพิกงพิการกัน ลำบากลำบนกันนะครับ ตอนนี้ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าในการทำ ปะทะกันครั้งนี้ ในการปะทะกันครั้งนี้กับเขมรเนี่ยผมเชื่อว่าเขมรเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย หลายพันศพมากหลายพันศพมาก และผมเชื่อว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมันเนี่ย มันยิงจนหมดคลังแล้ว เขมรมันบ้ามันระดมยิงเป็น ผมว่าลูกกระสุนปืนใหญ่กับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันเนี่ยหมดคลังแล้ว มันจะจัดซื้อมาเสริมได้ ทันหรือเปล่า ที่มันหยุดเจรจากับเราเนี่ยผมเชื่อว่ากระสุนมันหมดคลังครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เชื่อว่ากระสุนหมดคลัง เมื่อก่อนประเทศไทยเราเนี่ยผมจะไม่ย้อนนะครับว่าเราปะทะกับใครนะครับ กระสุนปืนใหญ่เราก็หมดคลังเหมือนกันหมดประเทศเหมือนกันนะครับ นะครับแต่เที่ยวนี้ของเรายังไม่หมดยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะจรวดของ เอฟ สิบหก ไอ้เครื่อง ระเบิดของ เอฟ สิบหก กับกริปเพนนี่ยังใช้ไปไม่เยอะเลยนะครับ ของเราเยอะนะครับของเรามีเยอะกระสุนสำรองมีเยอะแต่ของมันเนี่ยผมเชื่อว่าหมดครับ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมเชื่อว่าหมด เพราะเวลามันปล่อยเนี่ยมันปล่อยฟุบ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 มาเนี่ยนะหมดผมว่ามันหมดหนึ่งเนี่ย หนึ่งเขาไม่ค่อยมีงบประมาณในการจัดซื้อเขมรเนี่ยมีแต่ขอฟรีจากจีนมา คนที่ให้ฟรีมาเนี่ยเขาไม่ให้เยอะแล้วครับ นะครับแล้วเวลายิงเนี่ยมันยิงแบบ คนเมายาบ้าน่ะทหารเขมรเวลายิงเนี่ย มันยิงอัดเรามาเต็มที่เลยฟุบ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 ปล่อยหมดน่ะผมเชื่อว่าหมดครับผมเชื่อว่าหมด พอมันหมดปุ๊บเนี่ย ไอ้ฮุนมาเน็ตรีบติดต่อประธานาธิบดีสหรัฐเลย ขอให้เจรจากับเราหยุดยิง แม่เราก็ไปหลงกลมัน ไปรับปาก นะครับเขาให้หยุดยิงเที่ยงคืนก็ไปเชื่อเขาเที่ยงคืนเลยนะครับ ในจังหวะที่กระสุนมันหมดเนี่ยนะครับกระสุนปืนกลกระสุนปืนเล็กประจำตัวมันอาจจะยังไม่หมดแต่กระสุนปืนใหญ่จรวดมันหมดนะครับ เราดันไปหยุดตอนนั้นเนี่ย มันก็เลยยึดได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้ง ปราสาทตาควายกับช่องอานม้านะ เดี๋ยวการเจรจาผม วิเคราะห์เอาเองนะครับโดยส่วนตัวของผมเท่าที่ <coughs> ผมคาดการณ์ว่าเจรจากันยังไม่รู้เรื่องหรอกครับ แล้วก็จะตรึงกำลังกันอยู่อย่างเงี้ยหงองแหงกันไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับ กวนตีนใส่กันไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมียกสอง นะครับ ยกสองเนี่ยเขมรมันจะเตรียมหากระสุนมาสำรองทันหรือเปล่ากระสุนจรวดมันนะครับ ใครห้ามนะท่านแม่ทัพครับใครห้ามเนี่ยช่วยให้ลูกน้องโทรมาบอกหน่อยผมจะออกมาด่าให้จุกใจเลย นะครับผมจะออกมาด่าให้จุใจเลยนะครับ ไอ้คนที่ห้ามเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้เล่นการเมือง ผมจะได้ออกมาด่าให้จุใจเลยนะครับ เวลาเคารพเนี่ยอย่าไปห้าม เวลาห้ามต้องไปห้ามฝ่ายตรงข้ามเหมือนคนของเราไปต่อยกับเขาเนี่ยเวลาไปห้ามต้องไปล็อกคอฝ่ายตรงข้าม หยุดครับหยุดครับหยุดครับและให้คนของเราต่อยแม่นไม่ใช่มาล็อกคอคนของเรา นะห้ามอย่างเงี้ย ถ้าห้ามเหมือนกับ มันมาต่อยเราแล้วเราจะป้องกันตัวแล้วมาโดดล็อกคอเราอย่างเงี้ยอย่ามีเรื่องกันครับให้รักษาสันติภาพความสงบมันต้องหันมาถีบคนของเราก่อนครับ มันต้องหันมาถีบคนของเราก่อน นะครับ เหมือนกับ ตอนที่ประชาชนจะระดมคนไปที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม นะครับ จะเอากำลังชุดซึ่งเขาเรียกชุดควบคุมฝูงชนเนี่ย ขึ้นไปสองกองร้อย ผมก็บอกกับผู้บัญชาการนะว่าไอ้โอ๊ตชื่อเล่นนะครับโอ๊ต เวลาไปเนี่ยมันมีเรื่องกันห้ามมึงต้องล็อกฝ่ายตรงข้ามไว้นะเว้ย นะต้องล็อกฝ่ายตรงข้ามเขาไว้ นะไม่ใช่มาล็อกคนของเรามาจับคนของเราไม่ใช่ นะครับ เวลาห้ามก็ไปผลักฝ่ายโน้นว่าอย่าทะเลาะกันอย่าชกต่อยกันนะฮะ ผมไม่รู้นะครับมันมีแต่ข่าวมานะครับ ว่ามีคนไปห้ามข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรผมไม่รู้นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรถึงไม่ผมไม่รู้นะครับ ก็เข้าใจครับคนห้ามเขาก็ไม่อยากให้มีเรื่องแต่ว่ามันไม่ให้มีเรื่องได้ไงแม่งยิงเราก่อนนะ นะครับ มันยิงเราก่อนนะนะครับ มัน มันเวลาอย่างนี้ครับผมเห็นใจทหารนะ แม้ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยคำสั่งของผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือเด็ดขาด นะครับ คำสั่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ยเด็ดขาด นะครับผู้บังคับบัญชาสั่งถอยสั่งยอมแพ้สั่งวางปืนก็ต้องทำตามครับ ก็ต้องทำตามครับ แต่ผลเสียมันมาลงไง เพราะประชาชนคนไทยคาดหวังไว้ว่าเที่ยวนี้ตีเขมรยับแน่ยึดแผ่นดินไทยยึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแน่แต่ทหารทำไม่ได้เต็มที่ไง นะครับถ้าเขาสั่งห้ามไว้ก่อนเนี่ยนะครับ และขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาในสนามรบเนี่ยมันโทษแรงนะครับโทษถึงประหารชีวิตเลยนะครับถึงกับปลดเลยนะครับ ก็เห็นใจทหารนะ พี่เรวัชเข้าใจเพราะว่าเคยรับราชการมาก่อน ในสถานการณ์ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยเอาแค่ว่าผมเนี่ยเป็นผบ.เหตุการณ์ ผมเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ ตอนนั้น ผู้ใต้บังคับบัญชาผมคือกองพล ทหารม้าที่สองที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ เขาก็จะลุยไปให้ง่าจะลุยจับผู้ขัดขวางให้หมดนะครับผมสั่งให้หยุดเนี่ยนะครับเขาต้องหยุดทันทีครับเขาต้องหยุดทันทีครับ นะฮะ หยุดทันทีนะครับทั้งทั้งที่เขากำลังคึกเลยนะครับกำลังไล่ตามไล่ ล็อกได้อะไรเลยนะครับ ผมที่สั่งให้หยุดเพราะว่า <coughs> ถ้าขืนบุกไปข้างหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้ฝ่ายผู้ก่อเหตุมันจะซุ่มยิงเราหรือเปล่าไงนะครับ เขาก็ต้องฟังคำสั่งผมนะครับครั้งแรกก็ไม่ฟังเหมือนกันครับมันฮึดไม่ฮึดเนี่ยผมบอกผมจะลงโทษตามกฎอัยการศึกเนี่ยเขาหยุดเลย เหมือนกันเปรียบเทียบกันเหมือนทหาร ที่รบอยู่แนวชายแดนเนี่ยผู้บังคับบัญชาสั่งหยุดสั่งถอยเนี่ยเขาต้องเชื่อฟังนะฮะเขาต้องเชื่อฟังนะครับผมเห็นใจนะครับ สถานการณ์ณเวลานั้นมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ แต่ที่สั่งเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะสั่งตอนที่เริ่มปะทะกันตรงปราสาทตาเมือนธมครับจุดนั้นนะฮะเพราะตอนนั้นมันยังปะทะไม่แรงไง มันแค่ทหารเขมรเกเรหกคนมายิงใส่เรา นะครับ แต่พอมันลามถึงกับปล่อยจรวด บี เอ็ม เนี่ยคงไม่มีใครมาห้ามแล้วครับตอนนั้นคงไม่มีใครมาห้ามแล้วครับ ถ้าจะห้ามก็ห้ามกันตอนแรกๆนะฮะ ตอนแรกๆนะครับ เราต้องรอฟังผลครับรอฟังผลวันที่ เจ็ดก่อนนะครับผลการเจรจาผมอย่างนี้ครับอ่าไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าปกติทหารเราเนี่ย อายุหกสิบเขาก็ปลดประจำการแล้วครับเกษียณอายุราชการกันนะครับ แต่ว่ากรณีของทหารพรานเนี่ยกรณีของทหารพรานเนี่ยนะครับ ไอ้ไอ้พวกที่มีประสบการณ์ในการรบในอดีตที่ผ่านมาและประสบการณ์ดีเด่นเนี่ยนะครับ ผมว่ารับเป็นเป็นกรณีพิเศษเข้าไว้ก็ได้ครับรับเป็นอัตราจ้างเข้าไว้หรือจะอย่างไงก็แล้วแต่จะไปคิดเอานะครับ ถ้าเกิดมีการปะทะกันเนี่ย ให้พวกนี้เป็นรอง เป็นรองผบ.ร้อยไปเลย นำกำลังเข้าไป ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงกับ น้องๆที่ อยู่ปัจจุบันนี้นะครับที่อยู่ปัจจุบันนี้ที่เป็นทหารพรานอยู่ปัจจุบันนี้นะครับหนึ่งคนที่เคยมีประสบการณ์ในการรบ แล้วก็ไม่กลัวตุยเย่นี่ มันจะบ้าระห่ำมันจะบ้าระห่ำนะครับมันไม่กลัวแล้วครับ มันไม่กลัวตายแล้วครับ ท่านลองดูนะครับว่าเขมรเนี่ย ทำไมเอา นายพลมัมมี่อายุตั้งแปดสิบเก้า มารบเพราะไอ้ไอ้ไอ้นั่นเนี่ยมีประสบการณ์ในการรบนะ ของเราพวกอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยที่ผ่านการปะทะมาเป็นสิบสิบครั้งมีประสบการณ์ในการรบชินสนามแล้วชินสนามแล้วนะครับ พวกนี้ผมว่าท่านรับกลับมาครับอาจจะมีจำนวน สักร้อยนายสองร้อยนายนะครับมาตั้งเป็นกอง กองร้อยอาวุโสเลยนะครับ พวกนี้จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆทหารพรานที่ประจำอยู่แนวชายแดน พวกนี้จะเป็นพี่เลี้ยงกับน้องๆทหารพรานที่ประจำการอยู่แนวชายแดน ยุทธภูมิผืนป่านั้นเขารู้แล้วว่าไปตรงไหนอะไรยังไงจะปะทะยังไงชั้นเชิงเขมรเป็นอย่างไรและไอ้พวกนี้ไม่กลัวตายไอ้ทหารพรานค่ายปักธงชัยนี่นะ เป็นทหารแม่นบ้าบอคอแตกเลยนะ กับระเบิดแม่งก็วิ่งใส่นะครับจ้าจ้าจ้าเข้าไปเนี่ยนะครับแขนขาดขาขาด นอนกองกันมันก็ยังบ้าดีเดือดเข้าไปนะครับ แต่ถ้าทหารโครงเนี่ย เวลาไปโดนเหยียบกับระเบิดปึ๊กเข้าไปเนี่ยผู้บังคับบัญชาจะสั่งหยุดแล้วครับ สั่งหยุดและสั่งถอยเพราะต้องการเซฟชีวิตกำลังพล นอกจากทหารพรานนะฮะ ทหารพรานเนี่ยเหมือนกับทหารรับจ้างเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ไอ้พวกนี้มันตัดสินใจมันเองครับ นะครับมันตัดสินใจมันเองนะครับมันลุยบ้าดีเดือดเลยนะครับ คึกขนอง บ้ากล้าตายยิ่งกว่าคนเมายาบ้าอีกนะนะครับ ผมว่า เป็นกรณีพิเศษเนี่ยรับเตรียมเข้าไว้นะครับจะรับไปร้อยสองร้อยคนมันไม่เปลืองเท่าไหร่แล้วครับไม่เปลืองเงินเท่าไหร่แล้วครับ มันต้องเอาคนมีประสบการณ์ไปนะครับน้องๆที่ฝึกมาใหม่เนี่ย น้องทหารพรานรุ่นใหม่เนี่ย การฝึกมันก็เหมือนทหารหลักแล้วนะครับการฝึกระเบียบวินัยอะไรมันก็เหมือนทหารหลักแล้ว ไม่เหมือนกับรุ่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็เนี่ยเนี่ยรุ่นอายุเท่าผมเนี่ยณเวลาเนี้ยก็ประมาณเจ็ดสิบปีเนี่ย จิตใจมันยังฮึกเหิมอยู่นะ นะครับ ท่านก็จะตรวจสภาพร่างกายก็ได้ว่าไม่ติดยาไม่เบาหวานไม่ความดันไม่มะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปผมว่านะครับถ้าถ้าเป็นผมผมรับครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับรับนะครับเป็นกองร้อยอาวุโสเลยนะครับกองร้อยอาวุโสไว้มาฝึกพวกน้องๆ นะครับและนำทีมพวกน้องๆนะครับ แล้วผมผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจว่าเวลาออกรบเนี่ยกองร้อยนั้นเนี่ยมีทหารพรานอาวุโสไปเนี่ยไอ้พวกน้องๆที่ไปด้วยกันเนี่ยมันจะอุ่นใจ มันจะอุ่นใจครับมันจะอุ่นใจว่าโอ้ย มากับพี่ แล้วมันอุ่นใจนะครับ เป็นเป็นผมท่านครับผมรับครับท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านผู้บัญชาการปูครับผมรับครับ ไม่ใช่เปิดรับเป็นหมื่นคนแบบสมัยเก่านะ นะครับ แล้วเวลามีปะทะใหม่เนี่ยเอาพวกนี้วางหน้าแนวเลยครับยังไม่ต้องวางกำลังทหารหลักครับเอาทหารพรานนี่วางหน้าแนวไปเลย เครื่องบินบอมไปก่อนนะครับเครื่องบินบอมครับบอมก่อนเลยครับบอม รู้ว่าจรวดตั้งอยู่ไหน บี เอ็ม ตั้งอยู่ตรงไหนฐานปืนใหญ่อยู่ตรงไหนบอมก่อนนะครับและให้ทหารพรานเนี่ยตียึดนะครับ แล้วค่อยเอาทหารบกประจำการเป็นกำลังเสริมก็ได้ครับ ถ้าเรื่อง ใครมาลุกลานแดนไทยเนี่ยโอ้โหไอ้พวกทหารพรานนี่แม่นไม่ยอมหรอกนะครับมันไม่ยอมครับ ท่านนึกภาพถ้าเป็นทหารหลักนะครับมันจะมีทหารอาชีพกับน้องๆที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ย น้องทหารเกณฑ์ก็ฝึกไม่กี่เดือนนะ ฝึกไม่กี่เดือนครับฝึกไม่กี่เดือนครับและยังเป็นเด็กๆกันอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประสบการณ์ในการรบเนี่ยเขาจะน้อยนะครับไม่ใช่พวกผู้หมู่ หรือจ่านะครับ ถ้าเป็นทหารหลักจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผู้หมู่เป็นจ่าเป็นนายร้อยเป็นนายพันเนี่ยก็จะจะห่วงชีวิตเพราะเป็นข้าราชการประจำน้องทหารเกณฑ์เขาก็คิดว่าเขาถูกบังคับมาเป็นทหารเกณฑ์สองปีเดี๋ยวเขาก็ปลดแล้วเขาก็รักษาชีวิตเขาแต่ถ้า เป็นทหารพราน นะครับ พวกนี้ไม่คิดถึงชีวิตครับ ไอ้พวกนี้ไม่คิดถึงต่อชีวิตครับระเบียบวินัยก็ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กนะฮะ นะครับ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยอะไรหน่อยนะครับ